พูดกันตรงๆก็คือสรุปได้ตามองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติว่าสิ่งที่ต้องพึงระวังที่สุดของกระบวนการยุติธรรมคือกระบวนการยุติธรรมซื้อได้ เพราะถ้ากระบวนการยุติธรรมซื้อได้เมื่อไหร่นั่นมันหมายถึงการทุจริตคอร์รัปชันขนาดใหญ่เลยนะเพราะท่านสามารถจะผันแปรผลของมันได้อย่างที่ใจต้องการเลยนะตรงนี้สำคัญมากเพราะถ้าเรายุติไม่ได้เนี่ยนะมันก็จะซื้อไปเรื่อยๆไอ้ผลของคดีมันก็จะไม่ยุติธรรมอย่างที่เราต้องการแต่ผมไม่พูดว่าซื้อแบบไหนยังไงแต่เราพูดได้ชัดเจนว่า กระบวนการยุติธรรมเราซื้อได้จะซื้อแบบไหนก็ตามนะถ้าจะมาให้ผมบอกว่าคนนู้นคนนี้เป็นพยานหรือว่าเป็นคนที่คอยชี้เบาะแสให้อะไรให้เนี่ยนะเอาผมไปตายซะดีกว่าผมพูดอย่างนั้นกับลูกน้องเลยนะไม่ได้เด็ดขาดนะให้หลุดไปไม่ได้ เราต้องสร้างวัฒนธรรมที่ดีงามคือให้ whistleblower เป็นคนที่เราเคารพนับถือยกย่องแล้วก็ให้เกียรติแล้วก็สร้างให้เขาเป็นฮีโร่ในอนาคตด้วยก็คืออาจจะมีค่าตอบแทนมีรางวัลต้องรณรงค์ให้มันเกิดวัฒนธรรมที่ดีตรงนี้ให้ได้